เฮ้ เฮ้ คุณโอเคไหมเนี่ย อืม ไป เข้าที่ร่มก่อนคุณ เดี๋ยวจะไม่สบายเอาอ่ะ อืม ก็เห็นคุณ ยืนสักพักแล้วอ่ะ ก็เลยแบบ เป็นห่วงคุณนั่นแหละ อืม ไป ไปเข้าที่ร่มก่อน แต่แต่ คุณชื่ออะไรเหรอ <laughs> ก็ จะได้เรียกถูกไง อืม วันนี้ก็ วันวาเลนไทน์ด้วยอ่ะ อืม ดูสิ หืม ว่าแต่ อืมคุณเจอเรื่องที่มันไม่ดีมาหรือเปล่าอ่ะ ทำไมถึงมาตากฝนอ่ะ อืม อืมฮึ น่า อ่า เข้าใจอยู่แหละ อือฮึ อืม อือฮึ อ่า อืม ก็รู้นะว่าทุกคนเองก็ น่าจะเจออะไรที่มันไม่ไม่ค่อยดีมาเยอะใช่ไหม ที่ฟังมา อืม ก็เข้าใจแหละ เอาเถอะนะ เอานี่นะฟังนะ การที่มา ยืนตากฝนนะมันก็ไม่ดีนะรู้เปล่า รู้แหละว่า จิตใจเราจะไม่ค่อยเข้มแข็งกับเรื่องอื่นเจอมาหลายๆเรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่า มันก็ไม่คุ้มนะ ที่ต้องเอาร่างกายมา อ่ามาเป็นมาสูญเสียอะไรเงี้ยมันคือมันไม่ค่อยดีอ่ะ อืม มันแย่สเปล่าด้วยมันทำเหมือนเหมือนทำร้ายตัวเองอ่ะ <sighs> ชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละมัน มันก็ต้องมีเรื่องที่มันไม่ดีมาบ้างแหละนะ ชีวิตเราเนาะ มัน ตัวผมเองมันก็มันก็มีหลายเรื่องแหละมันก็ไม่เหมือนกันแหละมันไม่ใช่แค่คุณคนคนเดียวหรอก <laughs> แล้วนี่มีแฟนหรือยังเนี่ย ฮะ จะจีบเหรอ บ้าหน้าใครจะจีบอะเพิ่งเพิ่งเราเจอกันไม่ใช่เหรอ แน่ <laughs> เจอกันไม่ถึงสิบนาทีมันก็ขอเป็นแฟนมันก็ไม่ใช่เหรอวะ อืม เอาเถอะก็ วันเนี้ย ก็ วันวาเลนไทน์ ก็จริงก็อยากให้รักให้อยากให้รักตัวเองมากกว่านี้นะรู้เปล่า <sighs> มัวแต่ไปตากฝนมาอะไรมาซุงมาเศร้าอะไรเงี้ย หืม คู่อื่นเหรอที่เขาเดินกันในแบบเขาเดินเป็นคู่กันอะไรพวกนี้เหรอ <laughs> น่า อืม ตัวผมเองก็เข้าใจดีนะ ก็ก็เขามีคู่กันนี่นะ จะไปกระทืบเขามันก็ไม่ใช่ปะ อืม เอาง่ายๆนะ วันนี้ถ้าคุณเจอแบบ เรื่องที่มันไม่ค่อยดีก็ ก็ปล่อยวางแล้วกันนะหมายถึงว่าไปคิดแล้วมันก็ ถ้าคิดแล้วมันเป็นคือมันไม่ช่วยอะไรก็ ก็อย่าไปคิดเลยดีฝ่าเพราะว่ามันก็บั่นทอนจิตใจตัวเองมากๆเลยนะรู้ป่ะ เออ ชีวิตเรามันก็มีแบบในวันที่มันไม่ดีแหละ แต่ก็ มองในวันที่มันไม่ดีก็ให้มันมีแบบให้มันมีประโยชน์บ้างหมายถึงว่า เราควรมองด้านดีบ้างว่าเราพลาดแต่ว่า เราก็ ทำได้ดีอยู่นะอะไรเงี้ยอืม อย่าโทษตัวเองว่า ทำผิดอะไรเงี้ยก็คือคนเราอะพลาดกันได้แต่ว่า ก็ควรจะปรับปรุงด้วยไม่ควรจะยุติอ่ะ อืม <sighs> อากาศหนาวมากเลยฝนตกแบบไม่หยุดเลยเนี่ย <laughs> อืม แล้วคุณเองอ่ะ มีเรื่องที่ มีความสุขบ้างไหมเนี่ยหืม ถามจริง อืม ควรจะคิดบวกบ้างหน่อยก็ดีนะอะไรที่ มันผ่านมาแล้วก็ก็ปล่อยเถอะอย่าไปคิด มันผ่านมาแล้ว <laughs> อืม ฮ่า ดูท่าทีฝนจะไม่หยุดตกเลยเนี่ยวันนี้ <laughs> อืมเออว่าแต่นี่คุณนี่แบบ จะกลับเมื่อไหร่เนี่ยหืม อ่าตัวผมเองเหรอ อืม เมื่อไหร่ก็ได้อะ ก็เห็นคุณเอ่อยืนอยู่ข้างทางมาตากฝนอะไรเงี้ยมัน แล้วคนอื่นก็เดินผ่านมาก็เลยแบบสงสัยก็เลย ก็เลยเข้าคุยด้วยแหละ อืม หืม อยากฟังเรื่องผมเหรอ อืม เรื่องผมก็ ก็คล้ายๆแหละมั้งก็คือ ก็ จมปักกับ ในอดีตของตัวเองอะไรเงี้ย อืม <laughs> น่าก็ ก็คนเราก็บอกคนอื่นได้แต่ตัวเองก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม หืม หัวใจนี่เหรอ หัวใจที่ติดเสื้ออยู่เหรอ อ๋อ ของของตัวเองอะ ซื้อมาติดไว้อะ <laughs> อืม ไม่มีใครติดให้เราก็ติดติดให้ตัวเองอะ หรือว่าจะติดให้คุณเดียวผมก็ก็เหลือก็เหลืออยู่นะจะเอาวะล่ะ <laughs> อืม อืม งั้นเดี๋ยว ผมไปก่อนละกัน มาแค่นี้แหละ ขอให้โชคดีนะ เดี๋ยวผมจะไปแล้ว อืม ก็ อย่าคิดเยอะมากล่ะ เรื่องที่มันผ่านมาแล้ว ปล่อยวาง ปล่อยวางไป อย่าไปคิด รู้ไหม <laughs> ไปแล้ว <laughs>